ยังมาใส่เอว
ที่จริงอะตั้งแต่เช้าให้เตรียมตัว
เต้าเพื่ออาบน้ำให้ลูกเพื่อป้อนข้าวลูกได้ แม่ลูกข้างนี้กับน้ำตาน้ำหูออกเลย เกิดการน้ำมันก็
สวัสดีป้าลุงกันลูก โน่โน่โน่สวัสดีป้าลุงกัน ตูจ้า เพิ่งตื่นนอน เกิดมาใส่เกิดไปดูไป กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเนาะวันนี้กะว่าผมก็ขอส่องแม่น้องเปลวกะตอน สวยๆแน่ให้พี่น้องเลย พอดีมื้อนี้เนาะแม่น้องเปลวกะจะไป งานแต่ง นอกบ้านให้พี่น้องมานี่ คนรู้ปะ เบิ่งแม่เบิ่งเจ้าดิชีก็ บัตรเชิญให้พี่น้องเลย ไอ้ ทานเสียงเนาะครอบครัวแต่ว่าพอเสียงบ่อยู่ มื้อนี้แม่น้องเปลวก็เลยทำหน้าที่ไปแทนเนาะให้พี่น้องเลย ไอ้ด่านก็ได้เดี๋ยวก็ดุ วันนี้เปิดกล้องกับหลานกับสิว่าวุ่นนิดนึง ไอ้ ทางลูกสาวเนาะกะ ไอ้ฝากไว้น้ำป้าให้พี่น้องไอ้สองสาวเพิ่นเนาะ ว่าวันนี้แม่น้องเปลวกะจะอาศัยติดรถไปน้ำสาวไอ้เพิ่นเนาะ คือว่าจะให้ทางประตูเพิ่นไปส่งว่าสั่นให้พี่น้องเลย ก็สิมีไปน้ำกันมานี่ก็สิมีอยู่ <laughs> ดู เจ้าก็สิแกล้งป้าวันนี้นะฮะ แป๊บนึงลูก เบิ่งนานกันไปพี่น้องเลย เฮ้ย สิมีอยู่สาวทองป้าจอยกับสาวใบเพิ่นกับแม่น้องเปลวให้พี่น้องเลย ไอ้ สี่คนบอกว่าสาวเงินก็ไปบ่ได้แม่น้องเปลวก็ยังบ่ฮู้รายละเอียดปานใดเนาะ เดี๋ยวเด้อให้พี่น้องน่ะเข็มขัดไอ้ FC มันฝากมาทางว่าเตียงแม่น้องเปลวคัดงามบ่น่ะ <laughs> โอ้ยหลานกันจะรู้เลยนะ ได้เข็มขัดออกงานได้ไหมพี่น้องเลยนะ ขอบคุณทาง FC เพิ่นเด้อเนาะฝากเข็มขัดงามๆมาให้คัดให้พี่น้องได้ออกงานได้งานแรกเลยให้พี่น้องเลยงานแรกแหกหมานเลยเนาะ วันนี้ก็คือได้ไปแบบ ไอ้สาวโสดว่าสั่นกับแม่นให้พี่น้องเพราะว่าลูกก็บ่ได้ไปเนาะทาง พ่อน้องเปลวก็บ่ได้ไปนำสินะเพิ่นก็อยู่เหนือเนาะก็คือว่างานแรกเนาะที่ได้ออกแบบ โดดเดี่ยว <laughs> บ่มีคู่นะให้พี่น้องบ่มีคู่ออกงานมาสั่น งานแรกเนาะ แล้วแม่น้องเปลวก็สิไปถ่ายเก็บบรรยากาศไอ้ ในงานเนาะให้พี่น้องเลย เก็บบรรยากาศในงานมาให้พ่อแม่พี่น้องชมนำเนาะ ว่าสิเป็นแนวไรมื้อเช้านี่กะงานแต่งอยู่บ้านเฮามื้อเช้านี่ งานแต่งงานกินรอง แห่เคยมาพอดีให้พี่น้องมื้อเช้านี่ก็ได้ เห็นว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวงามบ่ให้พี่น้องเลย เดี๋ยวเจ้าจะไปฉีกของเพิ่นนะลูกเดี๋ยวเพิ่นหาทานเสี่ยงบ่พอเด้ เอ้ย เลย ไป ไปทางแม่จ้ะ แม่จะนอนบ่ลูกบ่ แม่จะนอนบ่ ฮะ บ่ การเปิดกล้องกับสิละมุนละมินหน่อยหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า ด่าน <laughs> บ่ค่อยอยู่เลยเด้อบาดนี่ โอ้ ไปนะแม่บ่ ไปนะแม่มีบ่ลูกบ่ โอ้แม่มีอยู่ผู้ ไปนะแม่มีกัน ไปแม่มีไป บาย บาย อ้าข่อยลืมยังลืมจ้า ลืมเกิบ จะมีเกิบให้ข่อยใส่บ่ สุดกะสุดเสื้อเป็นสี ขี้ม้าเนาะให้พี่น้องแต่ว่าสิ้นเป็นสีแดงเนาะ ว่า ปีนี้ก็ยังบ่ได้มีสิ้นให้พี่น้องใส่ตัวเก่าไปก่อน ไปเดี๋ยวเฮาไป พบไปเจอกันอยู่เพื่อนสาวไหวเพิ่นเนาะให้พี่น้องเลย จักสิมีไผไปนำแน่เนาะหรือว่าสิมีแค่สี่คนนี่บ่ หรือว่าสาวเงินก็ไล่บ่ได้ใดกับบ่ฮู้ให้พี่น้องเลยเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ แล้วก็ชมบรรยากาศในงานเพิ่นนำให้พี่น้องเลย ว่าสิคือบ้านเฮาบ่ฮะเบิ่งคือสิบ่คือบ้านเฮาหรอกให้พี่น้องเลยเพราะว่าในเมืองเนาะในเมืองกับ ในบ้านนอกเฮาเนี่ยก็สิแตกต่างกันนิดนึง การแต่งตัว หรือว่าการผูกการหยังอะไรเนาะให้พี่น้องเลยพิธีก็บ่คล้ายกันปานใด ไปเดี๋ยวเฮาไปรับเพิ่นอยู่เพิ่นสบายเพิ่นแน่นอนพี่น้องเลย ว้าสีขาว
ขาวแล้วเฮ้ยเสือสองคนใส่ไว้คือเขาเลยสบายดี
โอ้งามเลยแหละเนาะ
มาถอดเกิบก่อน
ใช่
นี่ในห้อง เอาไปกิน
ยังนี่ลูกเอ้ย
เบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่
แล้วนี่แล้วนี่นี่เอาเสือก็เดิมก็เก่าลูก
มันใช่ตัวเก่าบ่
ไปน้ำมือว่าหน่อยๆเนี่ย
เอาตัวเก่าที่ไปใช่เขาแก่วันนี้นะ
<laughs>
ใส่เสือหน้าตัวเก่า ได้
เออ สั่นเลยเจ้าคิดไป
บ่เขาออกมาแต่หันทางแง่
เอาตัวนี้สะ
แม่มันเจ็บเขาเนี่ย
อ่ะใช่ตัวแก่
มันคือกันบ่ <laughs> โอ้ยคักเนาะ
ตัวเก่าไม่ใช่บ่
ตัวเก่าเลยใช่ตัวไม่ออกมาแล้วไม่ใช่
บ่เจนนี่
สบายดีเด้อโอ้ใจใจแก้ไหมแก้ไหมแก้ไหม
บ่ หาเงินตัวนี่เนาะ หาเงินตัวคิดยังไงนี่
นี่นะนางเนาะ
บ่
ที่น้ำผู้บ่าวอยู่ไทยมันยักกันดิ
เฮ้ย
คือเหลืองคือเก่าคนว่ะ
โอ้ยล่ะ
บอกกินนี่มีอ้วนเต็งไว้
บ้า ตัว
บ้าไปชักมันอยู่นี่นี่ชุดใหม่มันอยู่นี่ตัวเองเต็งไว้เนาะ
แต่นี้นะเขาออก
เจนนี่งงเลยเจนนี่วะเนาะ
แก่อย่างที่
เนาะโอ้ยใส่สุดเก่าให้เฮาเนาะเห็นว่าเฮาเว้าบ่ได้กันเนาะ
ออกคือว่าออกมาจากหันข้างนี้บ่ะ
เออ สุดเก่าอ่ะ เนาะนาง
มึง เจนี่คือเหลืองคือเก่าแล้วเลยแต่ตัวลูกชุดเก่าให้
เอาตัวใหม่มาออกมาวางออกมาทางนี้แบบมันอยู่พี่
เออแล้วก็เหยียดแดดแดดเถอะ
อ้าวคนน่ะคือข้อเหลืองคือเก่าคนว่ะ
เอ้ย
ใช่ใช่ป้าจอยอยู่ในห้อง
ป้าจอยกำลังขึ้นมา
เออ
กำลังขึ้นมา
โอ้
ใส่จะได้เฮ้ยวันเมืองเพิ่น
จะ5,000 5,000 บาท 5,000 บาทใช่รถ
จักสิใส่สำไร สามีอะไร
เสนอกันแม่ทีมทำกันได้บ่
เออแสดงแม่
สามจ้ะ
สามบ่
สามบ่อันนี้เท่าไหร่
สามีแหละ
ตอนนี้จะมีเดือนบอกว่าเออจะได้ใส่สำคัญ
ใส่ช้องกันไหน
ย่านช่องเด้อเขาว่า
เออ
เมื่อบุญนี่นะช่องหนึ่ง หาว่ากี่ยังมี
โอ้ไองานหาพ่อใน1,000ก็ยังมีอ่ะ
แต่ง
พันกีบนี่ว่าแล้วเฮ้ย
สิซอง 2,000ก็มี
มันมีชื่อได้เขา
แม่น
เอา
โทรศัพท์เธอหันโอ้ย
อืม
ไปดีจ้า
โอ้ยสบายดี อ้า
ได้ซองไปมาดูนะ
ล่ะ เฮ้ย โอ้ย อาขึ้นจะเชื่อไอพิษบ่ล่ะ
ไอเสือตัวเก่า พอออกมาเดี๋ยวตัวใหม่บ่เห็น
เอ้ยละ แต่งานแต่งงานแรก
งานแรกของปีนี้
บัตรเชิญ
ครั้งแรกเลยบัตรเชิญ
วัดเซิน เอทำหน้าที่แทนผัว
สบายดีเด้อ
เออ
สบายดีกัน
ยังลูกนะ
สบายดีกัน
เป็นยังอ่ะ
ว้าย
จะเห็นยัง
ไอ้คือจุดทูบจุดที่แท้
ถูกว่าบ่สบายบ่ถูกบ่
โอ้โอ้
ยังไงนะ ยังไง
โอเคโอเคโอเค
ไปเรียก
เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ยคือแน่บาทนี้
อย่าเข้าไปเลย
คือแน่บาทนี้
คืออะไรบ้าง
ลืมเบิ่งกี่นี่
เฮ้ยใช่ไหมคือข้อเหลืองคือเก่าอ่ะอ๋อ
เอาเสือตัวเจ้ามันคือว่าเจ้ามาข้างนี้ป้าไปพี่ไม่ว่ามันมานั่งนี่เดี๋ยวเต็งนี้บัดพ่อชุดเก่ามันอยู่นี่เดี๋ยวจับใส่เลย
เอ้าเวลาใช่ไหมคือเหลืองคือเก่ามัน ซักบ่ร้อนเลยว่ะ
เราปิดมาบ่
งานขอวันจำได้ยางงานนี่ได้ยางเลยเราอยู่
แบตไปผ้าเบิด
อ่ะ
ไปอยู่เบิดอยู่กลางทาง
นั่น เบิดอยู่หม่องใดนะ
น่ะ
ตายบาด
อยู่กลางทางเนาะ
เจ้าโทรให้พระไว้ให้พระอยู่เดียวบ่
อย่าแล้วไว้หันแล้ว เมื่อเอาแล้วก็มาสากไว้บ่เลย ตายตายนี่ก็เป็นสบายดีสบายดี
โอ้ยเนาะ ถ้าได้ฮอดสิได้ก็แบตเบิดแต่เจ้าก็ได้ว่าหรอก
เอามีแต่น้องขี่ตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้ขี่ที่แล้วว่าอยู่ซื้อรถคันใดกะ
สั่นแล้ว
จนโมโหได้น้ำน้องน้ำนุ่งนี่ ว่าแต่เองจับขี่รถใช่อันนี้วะ
มาซะ
แม่นบัดดิ
ตาย
เด้อล่ะเออเจนี่จะหายเด้อเด้อ
น้องลูกก็ดึงเพื่อสิ
โอ้ยมา เพื่อสิได้
ได้มานะ
เอา
ดึงเอาดึงแอวให้เยอะ
เออบ๊ายบาย
อันนี้ก็ให้ป้าลอยขึ้นไปขึ้นป้าแต่นั่น7-8 โมงพอ
แม่ไอ้บิวว่าเข้ากันบ่เนาะ
ไปมานะ
ไปพี่น้องเลย
พ่อ เอ้ย
โอเคแล้วเดี๋ยวเขาไปพบไปเจอกันอยู่พุ่นแหละในงานเพิ่นได้เนาะพี่น้อง
เปิดเลย
ให้พี่น้องเอ้ยพุ่นแหละเพื่อบัดสิไปเลยยังบ่ทันได้ไปอยู่ มั่งพังเพอยู่ทางนี้ <laughs> กลัวจะได้ออกจากงานกลัวจะได้ไปงานหั่นนะ เออพังหมดเลย ป้าจอยเห็นแล้วบัดนี้
หุ่น
ป้าจอยเห็นแล้ว
กระทึกอยู่ว่า ลองเบิ่งได้บ่
สั่งไว้เลยจะจักชั่วโมงชั่วโมงไงเพิ่นถอดอังไห้ล่ะ
3 ชั่วโมงถอนให้แล้วเฮ้ย
โอเค
จะเข่าบ่เข่า
ประมาณบ่าย 2-3 โมงเนาะ
มัน ตอนนี้จังโมงสัตอนนี้ 11 โมง
3 ชั่วโมงเฮ้ย
11 โมง เที่ยงประมาณบ่าย
เมื่อยเลย
2เนาะบ่าย 2แล้วถอด
กระบุกกระบับ
ชาเนาะสงสารเนาะเลย
ใช่ดีว่าเกินนะ
ใช่
เข่าอยู่ว่าจืดค่ะ
ใช่รถใช่รถ
เอาข่าวอยู่
ใช่เขาอยู่เขาอยู่
เอาสีดำสิ
ใช่ใช่แปลงหน้าใช่แปลงหน้า เอาพายมาส่งนี่พายค่ะ
เอา
ยังมาใช่ใช่เอว
ที่จริงอะตั้งแต่เช้าให้เตรียมตัว
เต้าเผื่ออาบน้ำให้ลูกเผื่อป้อนข้าวลูกได้จืด
แม่แม่ลูกอ่อนออกจากบ้าน
พูด ถ่ายรูปบ่
ความวุ่นวาย
ถ่ายรูปเว้ยถ่ายเว้ย
ได้ได้ได้
มา
ไปจ้ะ
ใช้ก็ไปถ่ายให้นี่
เอากล้องพลายก็ได้แล้วโอ้ส่งให้กันได้เลย
ลูกสิให้ ลูกสิให้หัวเลยเนาะ ไอโฟนน่ะไอโฟนน่ะมันได้สูงเลยเฮ้ยให้มันเตี้ยอยู่
นะ เดี๋ยว
มาพี่มาพี่มาพี่หันไปแจ้ง
ถ่ายรูปกันให้พี่น้องเลยรับกันเด้อ
เหงื่อหลานได้สิยังไปอยู่บ่เรามาถามก่อนนะ
เนี่ยลูกเพิ่งมีกับน้ำตาน้ำหูออกได้ดิ
เกิดการน้ำมันก็
เออ
ลมพัดได้จ้ะ ได้ของเพิ่นนะเฮ้ย แม่นอยู่บ่แม่นแต่เฮายังบ่ได้เฮ็ด
แม่นอยู่แม่นอยู่
อันเดียวกันบ่นะคืองามกว่ากันค่ะ
อันเดียวกัน
อืม
มันบ่อันเดียวกันแล้วคนละอันแล้ว
คนอะไรเด้
อันนี้ได้ดอกไม้
ไม่อ้วนจะใส่บริสุทธิ์เลยค่ะจะบอกแม่ย่อยทั้งโทษทั้งนี้มันต้อง
นี่ก็ได้ดอกไม้ อ่ะให้พี่น้องเลยเผื่อจะได้ออกประตูเราแต่สตาร์ทรถ
เอาลงลม ต้องพันไม่เอามาได้นั่นมันหมดมันกัน
เออ สตาร์ทรถเป็นไง
เอามาเบิ่งนั่น ย่อยต้องลงลม
มาดูผัวไปนะมันนะติคือไว้ให้ติ
โอ้ย
จัดบ่เขาเร่งกันบ่
คุณแม่เที่ยงคืนเที่ยงมันมาประตูไปรับเอา
ยังบ่ได้ยังบ่ได้โห
ใช่บ่ถูกเด้
อ่า
ถูกเบิดเออถูกแล้ว เออถึกบัดนี้ ย่อยต้องนุ่มๆนี่ย่อยขึ้นเทิง อ๋อทีมงานนี่มามีแต่ข้าวเต็มโต
เด็ดนะที่อยู่กลางทางเลย
แพ้ว่าของอันน่ะของปลอม เอาขาผิดอยู่ตัว
ว่าได้เลยของปลอมคือของจริงคือสั่งเสมอเลย
โอเคบ่าย ถ่ายรูปก่อนเฮ้ย เฮ้ยกระโดดไปยืนไอ้จัด
นี่กัน
พี่น้องเอ้ยตอนแรกว่าจะไปเปิดกล้องอยู่ในงานเนาะมาเปิดกล้องอยู่ในรถในร่างก่อน
สบายดี
ไปดีเด้อกำลังเดินทาง
เดินทางไป ในงานจักเพิ่นสิตกใจเฮาจักเฮาสิตกใจเพิ่นบาดนี้
ยังว่า
งานแต่ง
จักสิเป็นอะไร
เชิญครอบครัว ไปแต่ภรรยา
เอา11 โมงครึ่ง
ไปแบบสาวไปซี่สาวมาเลย
โทรหาเราวานนี่เรามาได้เราว่า
คำว่ามาได้ใจ
มาได้เฮ้ยเราว่า ถามเราว่าจัดอยู่ไสนะ
แล้วลงหมดแล้วขาย มาซื้อ
เพิ่นปลูกเนาะพร้อมเพรียงกันสิเด้จะได้ขาย
นานทีเพิ่นแต่งตัวออกจากบ้านด้วย
แม่น
ก็สิได้แต่ละคนดิ
เงาเลยเนาะผู้บ่าวย่างมากขอเบอร์เพราะแห้งแล้ว จะ
<laughs>
เนาะ
มันนอกเขาในเมือง
เอาว่าบ่ได้แต่ว่าเนาะ
ทหารที่
เออพอแต่ออกทหารเนาะ ขอเบอร์
งานอันทหาร
ขอเบอร์คือสิมีสิทธิ์ได้ผู้เดียวแน่นอนกับขอเบอร์ก็ได้ นั่งสุดพุ่นแหละ
คนที่คอเขามันบ่คอกันบัดนี้
เพราะว่า
ได้ผู้เดียวเขามันบ่คอกันบัดนี้
คะแนน
เฮาให้กะเฮากะมือมีวันให้
เออใช่แล้วอะ
ผิดหวังที่เพิ่นเนาะ ว่าเพิ่นโทรมาเพิ่นผิดหวังที่ว่าผู้บ่าวนะ
ผมแม่นคนที่ขอเบอร์บ่
ถ้าหัวล้านแง่ครบรถหรอ
เออเด้
มื้อนี้คือสิไว้ใจเอามื้อนี้นะ
เดี๋ยวไปหัวล้านแง่ มีพ่ออีกแล้วเฮ้ย
เป้ยแม่นแม่นว่าเออแม่นแล้วนั่นนะ
เมื่อวานนี้คือเห็นเจ้าเบิงหลวงบ่
แล้วเพิ่นบอกนั่น ทำบีเป้ยนะแม่นเมื่อคู่เพิ่น
โอ้ มีเป้ยขึ้นแล้วบ่
แม่น
หัวล้านแง่บ่ได้
หัวด้านแย่โห
ด้านแย่นะบีผมเป้ยเพิ่นนะ
ไปเด้เนาะ
ว้า
อย่าบอก
ก่อนว่า
อันนั้นเป้ยอยู่บ่อนที่เว้าหยอกนะ นับเป้ยอยู่บ่อนผู้วันที่แล้วเว้าหยอก
มีแล้ว
บ่มีบ่
บ่ได้
บ่มีบ่
บ่มีแล้วจังหวะสิไปหาอยู่ใช้นั่นน่ะ
เอ้ามันเผื่อไปพ่อในงานใช่เอ้า เบิ่งกันเด้อผู้ใดเป้ย
สิไปหาเอามานี่แหล้ว
ได้แล้วทุกคนเนาะผมเปิดขึ้นเลยเนาะ
คือสิได้อีกดอกเฮ้ย
เออ
กันแน่นี่เจอไหมไม่เขียว
โอ้ย
ตัวเฮาก็ตัวนี้บ่แม่นหรอแหละเนาะนี่มามีแขวว่าเออตัวนี้บ่แม่นตัวนี้
โอ้ยแล้ว
มันลายได้เปิด
เปิดได้จะเปิดมีแบบมีพุงมีหยังบ่ฮะ
ใช่
เปิดซื้อบ่มีบ่มีพุงมีหยังออกมาบ่เปิด
นี่อยู่บ่พุงจริงอ่ะ
เราบ่ได้บอกว่ามีพุง
จะได้หาง่ายแน่เนาะเปิดมีพุงเด้อ
มีพุงแล้วมันจะคือ
แม่งกันเลย อ่ะจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งในงานอีกไหมพี่น้องเลย
โยบนั่ง
หอดถึงกัน
ท้องอย่าขาดเด้อขาดพุด
สิรุดได้เลย
โยบนั่งท้องขาดพุดเขาแล้วเนาะ
พี่น้อง
โอ้ยจักเคยเฮ็ดหยังล่นมาได้เนาะ
จะเข้าไปเบิ่งในงานบ่ได้พี่น้องมีหยังแน่จักไผสิตื่นไผมื้อนี้นะจักว่าเฮาสิตื่นทั้งแขกคนเพิ่นก็บ่ฮู้ ว่า
เอาไปเลย งัดบ่กล้าไป
เบิ่งกันเนาะ
อัน เจลสิรุดด้วยว่าอันที่ตกจนชุ่ม
อย่างพลิกลมเพลงกันหน่อย
เออ
โอ้ไปสาวให้พี่น้องไปส่งกันอยู่ในงานเลย อ้าวมาฮอดกันแล้วพ่อแม่พี่น้องไอ้ผม
เป็นช่วงตอนนั้น
คือว่าแหละคือสมมุติว่าเพิ่นเปิดเพลงเพิ่นหยังก็สิบ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเนาะเก็บบรรยากาศแบบนิดๆหน่อยๆแหละให้พี่น้องเอ้ย
เอามาแต่เหิงกูได้ รักสายใจ
เออภายใช่บ่เจ้าน่ะ
หากะมาแล้วอ่ะหากะมานี่
คนบ้านเฮา
เอาเครื่องมาส่งเหมือนเครื่องส่งมาเพิ่น
โอ้
เอามาส่งเนี่ย
แล้วหรือบ่นี่น่ะ
สิแล้วแล้วบ่
บ่กล้าเข้าเลยนี่
เมื่อยเลยดิ
ไปเลยไปเข้าเพิ่นเลย
ไปพี่น้อง แล้วล่ะคะเมื่อยเลย
สวัสดีเด้อ
สวัสดี งาม มีแต่ผู้สาวเนาะบ่ให้งามจังไดเนาะ
ในนางงามของเธอได้นี่นะ ทองใช้เตียงนี่
แดงคือกันแหละ ได้ทำกันแหละ
ไปพี่น้อง ตอนนี้กัน ย่างตามทางถนนเนาะพี่น้อง
สามีเมียมาพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าทางงานเพิ่นก็ใกล้สิจบแล้วล่ะเนาะให้พี่น้อง เพิ่นผูกแขนผูกหยังเรียบร้อยแล้วเนาะ ยาดอกข้าวมากเนี่ยนั่งกินเลยไหมพี่น้อง
บ่ได้ผูกแขนเฮา
แม่น
ให้โชค
ไป
พี่น้องเอ้ย นี่มาแล้วมาแล้ว
ในงานเพิ่นเนาะให้พี่น้อง
เอาขอเสียงปรบมือสดๆกันนะเจ้าบ่าวเจ้าสาว
เพิ่นก็สิเปิดเพลงแล้วเนาะเฮ้ย
เจ้า
อันนี้คือบรรยากาศในงานเพิ่นเด้อพ่อพี่น้อง
นี่ มาแล้วมาแล้ว เอาเพิ่นมา ทั้งไม่เท่าเพิ่นว่าเปิดไปเลยบริษัทเป็นห้องสิริมงคลให้แก่ท่านผู้สมรสใหม่เนาะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเพิ่นอยู่พุ่นเนาะพุ่นทางในพุ่น
อัน
ฮอดแล้วฮอดแล้วจ้า
เจ้า เอาจัดสถานที่ก่อน
ข่าวนี้บ่ย
โดย
งานกันนี้เนาะ
ยัง
เจ้า เอามอบให้หอบแรกแห้งหมานหอบคำขอบคุณหอบสิริมงคลให้แก่ครูสมรสใหม่เนาะบาทหอบนี่เอาเชิญท่านอาจารย์เข้ามาดิ
ได้บ่ โอ้ยสบายดีเด้อสบายดี โอ้ยสบายดีเด้อ
เมื่อทั้งสอง หมายปองเป็นคู่กันแล้ว ให้เป็นคู่มิตรยาแก้วแน่แล้วคือความสุขสันต์ หวังมอบชีวิตจิตใจไว้ อกเดียวกัน ต่างก็ ศรัทธายึดมั่น ไปฝันหาวันวิวาห์
อันนี้คือบรรยากาศในงานเพิ่นเนาะพี่น้อง
พ่อแม่ญาติ ต่างคิดช่วยเติมเสริมสร้าง ช่วยเป็นภาระทุกอย่าง ให้สมดังปรารถนา ให้ผู้สมร
ได้ปะนั่งนี่ปะนั่นมันแกทางคนยากเลย
สมทุกสม ดังโบราณ
แดดวะแล้วว่าแดดวะ
ต่างก็มา ด้วยความหวังใจ
ตอนนี้ก็ได้ปอนซองเพื่อเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยก็พากันมานั่งอยู่ ถ่ายตัวเอง เป็นได้บ้างงาน
ตื่นเต้นอยู่งานแรกไงนี่
งานแรก
งานแรกงานแต่งนะ
งานแรกแต่ว่ามาแบบสด
แม่นมาแบบโสด
ๆเป็นได้เนาะ ความรู้สึกมาแบบสดๆเป็นได้
เป็นยังว่า โล่งจบโล่ง
แปลกๆนิดนึงค่ะ มาแบบบ่มีคู่ก็ดีอย่างหนึงนะพ่อพี่น้อง สบายอยู่เนาะ ไปเดี๋ยวคลิปนี้แม่น้องเปลวขอจบก่อนเด้อพ่อพี่น้องเลยคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวต่อกันเล็กๆน้อยๆเนาะพ่อพี่น้องเลย อัปเดตในงานเพิ่นในการเพิ่น แต่คลิปนี้แม่น้องเปลวขอจบก่อนเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คำว่าสบายดี สบายดีนะ